อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลยมีตัวละครมากมายที่รีวิวเลยนะครับผมอย่าลืมมาดูกันได้นะครับผมตัวละครที่ทุกคนตามหาอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมอยู่ในคอนเทนต์ใหม่นะครับกับช่องเราเลยนะครับผมก็คือ จะไม่เป็นเชิงแบบรีวิว skill หรือว่าไม่ใช่เชิงแบบแปล skill นะครับแต่เป็นการบอกข้อดีข้อเสียของตัวละครนั้นๆนะครับและเหมาะกับทีมอะไรนะครับผมในการเล่นนะครับผมแนวทางทุกอย่างในตัวนั้นในตัวเดียวเลยนะครับโอเควันนี้ประเดิมใน EP แรกก็คือโทชิโร่นั่นเองนะครับผมวิธีการได้รับของโทชิโร่นะครับก็คือการ login 7 วันนะครับผมถึงจะได้โทชิโร่มาเล่นนะครับซึ่งเราสามารถ login ได้ถึงวันที่ 8 นะครับวันที่ 8 นี้ก็คือได้โทชิโร่ถึง 4 ดาวเลยนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าโทชิโร่ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครหนึ่งที่ดีนะครับผม และเหมาะกับคนที่ติดด่าน 9-10 นะครับทำไมถึงบอกว่าเหมาะกับด่าน 9-10 ใช่ไหมทุกคนเพราะว่า skill 1ของเขานะครับข้อดีของเขาเลยนะฮะคือเขาจะมีลดฟื้นฟูให้กับฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง 70% เป็นเวลา1 turn นะครับและจะทำ damage แรงขึ้นนะครับ 5% ของเลือดของเขาคือจะเอาง่ายๆนะครับคือจะเจาะเกราะสายแทงนั่นเองครับเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่จะเอามาเจาะตัวละครแทงนะครับหรือว่าเอาง่ายๆนะครับจะเป็นตัวแรกที่จะปูไปในอนาคตว่าจะสายแทงจะยืนยากขึ้นนั่นเองนะแล้วก็ข้อดีของเขาอีกข้อหนึ่งนะครับผมก็คือ skill ที่2เขานะครับผมลดเกราะของฝ่ายตรงข้ามนะครับ 20% นะครับแล้วก็มีโอกาสทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดน้ำแข็งนะครับเป็นเวลา1 turn นะ skill น้ำแข็งนะครับอาจจะเป็นผลพลอยได้นะครับแต่จุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือลดเกราะฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับเป็นอีก skill หนึ่งที่ดีนะฮะและถ้าเขาอยู่ในตรงกลางนะครับเขาสามารถปล่อย skill นี้ได้โดนฝ่ายตรงข้ามทั้งหมด4ตัวละครด้วยกันเลยนะครับเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ดีนะซึ่งคนอาจจะบอกว่าตัวละครตัวนี้นะครับถ้าไม่มีแข็งมันก็อาจจะไร้ประโยชน์ไปเลยนะครับอย่างเช่นผมอย่างนี้ก็บอกว่าถ้าตัวละครนี้ไม่ติดน้ำแข็งก็คือทำให้มันไร้ค่าแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับ ลดเกราะนี่คือเป็น key หลักของเขาเลยนะครับแล้วก็เหมือนเป็นน้ำแข็งเป็นผลพลอยได้ซะมากกว่านะ skill passive ของเขานะครับผมจุดเด่นของ skill passive อันนี้เลยนะ คือแถวหลังนะครับผมของพันธมิตรนะที่เป็นสายโจมตีหรือว่าสายทักษะทุกตัวละครนะครับทำ damage กับสายป้องกันแรงขึ้นนั่นเองนะครับสายป้องกันคืออะไรก็คือสายที่เป็นแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับนี่สายป้องกันจะเป็นแบบนี้จะเป็นสายป้องกันที่จะโดน damage แรงขึ้นนะครับซึ่งตัวละครนี้มีข้อเสียอะไรบ้างข้อเสียนะครับเขาจะพึ่ง skill น้ำแข็งมากเกินไป แล้วก็เขาอาจจะเป็นตัวยืนที่ไม่สามารถยืนได้มากอาจจะเปิดแล้วก็ตายเลยนั่นเองนะเป็นตัวละครที่เน้นเปิดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ skill ก็มีความแรงอยู่แต่ถึงไม่ถึงกระสุดมากนะครับก็ถือว่ายังพึ่ง damage ของเขาไม่ได้นะครับอาจเป็นตัวเปิดแรกๆที่สามารถทำให้ติดน้ำแข็งนะแต่อย่าไปพึ่ง damage มันมากเกินไปนั่นเองนะและควรเล่นกับทีมอะไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างสำหรับทีมผมนะ ตอนนี้นะครับทีมผมไม่เล่นสายแทงแล้วนะเพราะอะไรนะครับผมดู arena ครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าผมเล่นเน้นเปิดก่อนนะครับเช่น เราเอา3ตัวละครนะครับมาเปิดก่อนก็คือซุยฟงแล้วก็มาซึโมโตะแล้วก็ โทชิโร่นะครับซึ่ง3ตัวละครเนี้ยถ้าเปิดก่อนครับจะมีโอกาสทำให้ฝ่ายตรงข้ามตายเลยนั่นเองนะฮะหรือว่าคุณอยากเอาแท้งมายืนหน้าอย่างเช่นนี้ครับผมจัดแท้งมายืนตรงนี้ แล้วเอาโทชิโร่นะครับมายืนตรงนี้แทน โทชิโร่นะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้กับสายที่สมมตินะ ตัวละครอย่างเช่นเอามาซึโมโตะออกก็ได้ครับถ้าคุณแบบว่าไม่ชอบใบอะไรอย่างนี้นะครับแต่คุณทำให้แช่แข็งเลยก็ถือว่าแลกกันได้เพราะว่า skill มันจะคล้ายๆกันนะครับเผลอๆนะครับผมข้อดีของโทชิโร่จะดีกว่าตรงที่เขาติดแช่แข็งแล้วสมมติว่าขยับไม่ได้นะครับแต่สถานะใบอ่ะมันขยับได้อยู่นะครับก็ถือได้ว่าโดน damage อยู่นะ แต่บางคนเขาก็จะพึ่ง damage ของมาซึโมโตะที่ทำ skill หมู่นะครับก็คือ อาจจะไม่ค่อยเอาโทชิโร่เป็นหลักนะครับ ซึ่งเลยผมก็คิดดูดีแล้วมันก็สามารถทดแทนหมาป่าได้เลยนะครับเพราะว่าตัวละครสายแทงนะครับเราสามารถเอาตัวนี้มาเคาน์เตอร์สายแทงได้แล้วก็จะ buff ให้ damage แถวหลังเราแรงขึ้นนั่นเองนะฮะ เคยเห็นไหมผมก็เลยเอาสาย damage ไปยืนหลังหมดเลยแล้วก็โดน damage แรงแน่นอนนะฮะ มาครับผมเดี๋ยวผมจะลองเล่น arena ให้ดูนะครับเผื่อทุกคนจะได้เห็นภาพนะว่าผมกำลังสื่ออะไรอยู่นั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวหาคนที่จะมาตีให้พลังมันสูสีนิดนึงนะฮะนี่ครับผมสมมตินะผมมาตีตัวละครฝั่งนี้นะเขาจะมีสายแทงอยู่แล้วตัวหนึ่งนั่นเองใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ฝ่ายตรงข้ามจะตายแน่นอน1ตัวหรือเปล่าถ้าเรา damage เราถึงนั่นเองนะครับอาจจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามตายได้เลยนะ เพราะ damage มีทั้งหมด3ตัวละครที่เราจะเปิดได้ก่อนนะครับ ถ้า speed เราเร็วกว่านะฮะก็คือมาซึโมโตะเปิดก่อนนะครับแล้วก็โทชิโร่เปิดตามนะ แล้วก็เอาซุยฟงไปปิดงานนั่นเองนะฮะประมาณนี้เลยนะเรามาดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้าง ครับนี่และแถมบิคุยะก็ติดน้ำแข็งด้วยนะครับนี่ครับ ต่อให้บิคุยะไม่ตายใช่ไหมบิคุยะก็โดนน้ำแข็งแล้วก็ไม่สามารถทำเดินงานได้นั่นเองไม่สามารถโจมตีฝ่ายเราได้นะครับทำให้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่เราสามารถเอาโทชิโร่ลงทีมได้เป็นสายฟรีก็สามารถเอามาเล่นได้นะครับซึ่งสามารถจะแทนแทงได้ไหมได้ครับแต่อาจจะเป็นถ้าเราเจอทีมที่สูสีกว่านะครับอาจจะทำให้โทชิโร่ตายตัวที่2ไอ้ตัวแรกเลยก็ได้นะครับ เลยข้อดีข้อเสียมันก็จะต่างกับสายแทงนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือละลายแทงง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะสำหรับ คนที่อยากเล่นทีม speed เลยนะ คราวนี้เราก็สามารถมีสู้กัน6ต่อ5ได้แล้วครับ นี่คือข้อดีนะครับสำหรับทีมแบบนี้นะ สำหรับสายฟรีนะครับถ้าคนสายเติมมันก็จะต่างกันไปหน่อยนะฮะจะประมาณนี้เลยนะครับผม ข้อดีและข้อเสียนะฮะนี่ข้อดีของเขาคือลดฟื้นฟูนะครับอย่างเช่นอุโนะฮานะอย่างเงี้ยอาจจะต้องตกงานนะครับเพราะว่ามันจะโดนห้ามลดฟื้นฟูนะครับ 70% เลยนะทำให้ตัวละครนี้ยืนได้นานอยู่พอสมควรนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่มี CC แล้วก็มีเจาะเกาะนะครับผมแล้วก็ buff ให้ทีมนั่นเองนะครับทำให้ทีมเรา โจมตีได้แรงขึ้นนั่นเองนะฮะเป็นตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือโทชิโร่นะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในการรีวิวตัวละครโทชิโร่นะถ้าคุณกำลังหาแบบพวกตัวสายน้ำแข็ง CC แนะนำเลยครับโทชิโร่เล่นได้นะครับแต่ถ้ากำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับก็ต้อง OverTopup เลยนะครับผมสะดวกปลอดภัยหายห่วงรวดเร็วแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปก็จะมีประมาณนี้ครับผมกับการรีวิว มันไม่เชิงเป็นรีวิวอะทุกคนมันเหมือนคอนเทนต์ใหม่ในช่องผมนะ คือจุดเด่นจุดด้อยนะครับผมผมจะตั้งชื่อคลิปแบบนี้นะครับ จุดเด่นจุดด้อยเลยนะ แล้วก็รีวิวก็จะแยกออกไปทีนึงนะครับ แล้วก็แปล skill ก็แยกอีกไปทีนึงนะ โอเค ถ้าชอบใจลืมกดไลค์นะครับผม และกด Subscribe ผมด้วยล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผม บ๊ายบายครับ
Trapping out the bando. Fuck your squad.